ทำเอาช็อกกันไปตามๆกันค่ะ เมื่อได้ยินข่าวลือวงในฟันธงแล้วว่าใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์และนายณภัทร เสียงสมบุญ เลิกกันแล้วหลังจากกลับมาจากทริปสวิตเซอร์แลนด์ และวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา นักข่าวก็ได้ตามไปสัมภาษณ์เรื่องนี้กับใบเฟิร์นที่งาน True ทั่วไทย True Power Soft Power ที่เจ้าตัวมาในฐานะ Brand Ambassador ซึ่งนักข่าวได้ตามไปหลังไมค์กับผู้จัดการส่วนตัวว่าจะขอสัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้สักหน่อย ซึ่งใบเฟิร์นเองก็ได้แจ้งกับทางทีมงานว่าวันนี้ไม่สะดวกตอบคำถามนักข่าว ทันทีที่เสร็จงานใบเฟิร์น เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดินทางกลับเลย ซึ่งเจ้าตัวได้ทักทายนักข่าวที่ตามมาเก็บภาพว่า ครั้งหน้านะ คุยกันยาวๆเลย ขณะที่มีข่าวลือจากวงในอีกแล้วค่ะ ว่าใบเฟิร์นและนายตัดสินใจจบความสัมพันธ์หลังกลับมาจากทริปสวิตเซอร์แลนด์ โดยอินสตาแกรมของใบเฟิร์นยังได้โพสต์ภาพเวิร์กช็อปการแสดงพร้อมแคปชั่น แหลกสลายมันเป็นแบบนี้นี่เอง #ทิชา ซึ่งนายณภัทรก็ได้เข้าไปคอมเมนต์อีโมจิรูปชู2นิ้วและหัวใจสีขาวให้ จากนี้ก็คงต้องรอใบเฟิร์นและนายณภัทรพร้อมที่จะตอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองค่ะ ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในตอนนี้เป็นไปตามที่ข่าวลือหรือไม่ ส่วนสาเหตุการเลิกรานั้นก็ขอไม่พูดถึงดีกว่านะคะ แต่แอดมินจะมาเล่านิทานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับใบเฟิร์นและนายจริงๆนะคะ โดยมาจากเพจอีกี้ขยี้ข่าว108วันหนึ่งทาซานเจอกับเจ้าหญิงโอโรรา พระมารดาก็ปลื้มเพราะโอโรราเข้าหาตลอด และพระมารดาไม่อยากให้ทาซานตัดใจจากสาวมั่นท่านหนึ่ง แต่วันที่ทาซานตกลงปรงใจกับโอโรรา การใช้ชีวิตที่มีกับพระมารดาก็เปลี่ยนไป ตังที่เคยเก็บไว้หามาได้ก็อยากจะซื้อความสุขให้กับตัวเองกับโอโรรา และอยู่ๆมันก็เกิดปัญหาสะสมเพราะความไม่เข้าใจกัน แต่ในมุมพระมารดาพอคบกันตัวก็ติดกันจนทิ้งพระมารดาไว้ในป่า โอโรราไม่เข้าหาเหมือนแต่ก่อน บัตรเครดิตทาซานเริ่มสั่นคลอน มีแฟนแล้วกินหรูอยู่แพง จนพระมารดาไม่เข้าใจ ฟีดเงินไว้อยากให้ลูกเก็บบ้าง เหตุผลเพราะเคยลำบากมาก่อน แต่สิ่งสำคัญที่ทำให้พระมารดาพิโรธหนักคือการกระทำของทาซานและโอโรราที่ไม่สามารถป่าวประกาศบอกปวงชนได้ แต่มันกรีดใจผู้เป็นแม่ยิ่งนัก ในมุมของทาซานอยู่กับพระมารดาในป่ามานาน มีความอึดอัดกับความเยอะของพระมารดาที่เคยมีมาตั้งแต่ยังวัยเยาว์ยันตัวเองเติบโตทำให้ทาซานเข้าใจว่าพระมารดากีดกันเข้ากับใครไม่ได้เลย จากเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข สะสมกับเรื่องใหม่ สุดท้ายสายป่านเราสองสามคนมันเริ่มเปราะบาง ความสัมพันธ์ที่มันคารังคาซังมานาน โอโรรากับทาซานจึงเริ่มห่างกันมา2 สัปดาห์แล้วนั่นเอง ฟังจบแล้วเชื่อแอดมินยังคะว่าไม่เกี่ยวข้องใดๆกับใบเฟิร์นและนายณภัทรจริงๆค่ะ